ดูดิ คนกำลัง <laughs> โดนแฮ็กช่อง <laughs> ไปสองคนตอนนี้คำสิง Family YouTube ช่องบินนะครับ ตอนนี้จะให้ พี่แก๊ส X2 เนี่ยกู้ช่องให้ขอสองมือสู้ตายหน่อยได้ไหม เบสบอกว่าอยากได้อะไรเอาไปเลยถ้าเกิดกู้ได้เหรอ <laughs> มันไม่ได้ยินเสียงนะพี่ใส่หูฟังมันอันนี้ story IG ไม่บายหน่อยเบส
งานนี้เบสคำสิงห์พร้อมเปย์หนุ่มขอนแก่นอีกแล้ว ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ออกมาประกาศว่าช่อง YouTube Account คำสิงห์ Family Channel ถูกแฮ็กพร้อมกำลังกู้คืนโดยได้มีพี่ๆชาวยูทูบเบอร์มาช่วยกันนั่นเอง โดยได้เห็นสองหนุ่มอย่างหนุ่มอูจุน และหนุ่มมารุตซึ่งเป็นเพื่อนยูทูบเบอร์ของสาวเบสที่กำลังพยายามช่วยกู้คืน account ของสาวเบสอยู่นั่นเอง จนทำให้สาวเบสบอกว่าพร้อมเปย์ซื้อทุกอย่างให้กับพี่อูเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังได้ระบุข้อความประกอบคลิปวิดีโอนี้ไว้ว่าว้าวุ่นอยู่กับสองหนุ่มขอนแก่น อยากไปถ่ายคลิปด้วยเลยพร้อมอิโมจิรูปหัวเราะ งานนี้ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองหนุ่มดูตั้งใจในการช่วยเหลือกู้คืนช่องให้กับสาวเบสจริงๆทำให้สาวเบสไม่ต้องมานั่งเครียด เพราะตอนนี้ต้องมานอนเล่นกับน้องโบ๊ทเพื่อที่อยากจะกู้ช่องให้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะแหม่สาวเบสช่างชอบหนุ่มอีสานซะจริงๆนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นหนุ่มขอนแก่นพร้อมเปย์ขนาดนี้น่ารักซะจริงๆ ถ้าทั้งสองหนุ่มสามารถกู้คืน account ให้สาวเบสได้ ขอให้สาวเบสบินไปขอนแก่นเพื่อไปถ่าย YouTube ด้วยกันเลยนะคะ เพราะแฟนคลับพร้อมจะ support สาวเบส เพราะตอนนี้ก็คิดถึงคลิปของสาวเบสมากแล้วล่ะค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเบสในการกู้คืน account ช่อง YouTube คำสิง Family Channel ด้วยนะคะ เพราะตอนนี้สองหนุ่มบอกเลยว่าสามารถกู้คืนได้ 99.999999% เลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นมั่นใจได้เลย ถึงจะยังมี 0.0001 อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะยังไงก็กู้คืนได้อย่างแน่นอน เพราะมันเป็นช่องของสาวเบสเองนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ